ล่าสุดเบลล่าราณีใส่ชุดว่ายน้ำมีเสน่ห์ดึงดูดแรง เป็นนางเอกสาวซุปตาที่สวยและเก่งมากฝีมือค่ะสำหรับสาวเบลล่าราณี ที่เธอนอกจากจะหน้าตาดีแล้วรูปร่างก็ยังเป๊ะมากอีกด้วย อย่างล่าสุดวันนี้เธอก็ได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นภาพขณะไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่ต่างจังหวัดค่ะ พร้อมระบุแคปชั่นว่าร้อนๆอย่างนี้เล่นน้ำด้วยกันไหม ซึ่งเธอก็ได้ใส่ชุดว่ายน้ำนะคะ แต่ไม่ต้องถึงขนาดบิกินี่ก็บอกได้เลยค่ะว่าสวยและแซ่บเผยให้เห็นหุ่นเป๊ะไม่แพ้สาวๆคนไหนเลยล่ะค่ะ ท่ามกลางแฟนคลับต่างเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ชมสนั่น IG มีทั้งบอกว่าน่ารักเท่าโลกเลย นี่มันน่าร้อนหรือน่ารักคะเนี่ย พี่เบลชวนแล้วขอไปเล่นน้ำด้วยนะ น่ารักสดใสที่สุดเลย สวยค่ะพี่เบลเป็นต้นค่ะ